ผัวฝรั่งเปลี่ยนไป สาวไทยไม่ง้อและไม่แคร์เพราะอะไร เรื่องนี้เป็นเรื่องของน้องคนหนึ่งที่เล่าให้ฟังจริง ๆ แล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดี น้องๆเมียฝรั่งหลาย ๆ คนที่เดินสายฝอรุ่นใหม่ที่เข้ามาดูในคลิปนี้นะ เรื่องนี้น้องคนนี้เขาดีมากๆเลย เขาแต่งงานกับฝรั่งมา แต่งงานมากับฝรั่ง ฝรั่งก็นะเห็นเราเป็นคนไทยเป็นต่างชาติ ก็กดขี่น่ะเรื่องปกติ ดูถูกเราอะนะว่าประมาณว่าเธอจะทำงานอะไรได้ เธอไม่เป็นภาษา เธอไม่เก่งภาษา เธอจะทำงาน มีรายได้ดีๆได้ยังไง เธอไม่จำเป็นต้องไปทำงานหรอก อยู่บ้านดูแลบ้านไปเถอะ อย่างนั้นอย่างนี้ แต่น้องเขาสู้ไง เขาไม่ยอม เขาบอกว่าเขาอยู่ประเทศไทย เขาก็เป็นคนคนหนึ่ง มีชีวิตต้องทำงาน ต้องหาเงิน ฉะนั้นมาแต่งงานกับฝรั่ง เขาก็ไม่อยากให้ชีวิตครึ่งหนึ่งของเขาหายไป จากที่ว่าเคยทำงานหาเงินเอง อยากได้อะไรซื้อเอง กลายเป็นว่าจะต้องมานั่งขอเงินผัว ถ้าเกิดว่าผัวไม่ดีหรือผัวอะไรก็ต้องอดทนไงทุกคน ต้องอดทนว่า เขาจะด่าจะว่าไงก็ต้องอดทน เพราะว่าเราขอเงินเขาใช้ไม่ได้ เดี๋ยวเราไม่ได้วีซ่า เดี๋ยวเขาไม่ให้วีซ่าเรา เขาไม่เซ็นรับรองวีซ่าเรา เราจะอยู่ไม่ได้ เราต้องกินเงินเขา เราต้องอยู่บ้านเขา เราต้องอาศัยเขาทุกอย่าง ถ้าไม่มีเขาเราจะอยู่ไม่ได้ น้องคนนี้เขาไม่เป็น เขาต่อสู้กับผัวเขาเองเลย เขาบอกว่าฉันต้องทำงาน ถ้าเกิดว่าฉันมาอยู่กับเธอ แล้วฉันน่ะจะต้องอยู่บ้านเฉยๆ อายุฉันยังน้อย ฉันมีสิทธิ์ที่จะใช้ชีวิตของฉัน ฉันมีสิทธิ์ที่จะหาประสบการณ์ ทำงานเหมือนคนประเทศเธอทั่วไป คนประเทศเธอรุ่นเดียวกับฉัน เขาก็ทำงาน ฉะนั้นน้องเขาก็ดิ้นรนเรียนภาษาอันนั้นอันนี้เขาคือการที่เป็นเมียฝรั่งอะทุกคนแต่งงานมากับฝรั่งเนี่ยนะ การเรียนภาษาเราก็จะต้องเรียนหนักกว่าใคร เพราะเราไม่ใช่คนประเทศเขา ฉะนั้นการที่ เราจะต้องมีความอดทนมากกว่าใคร แล้วก็ดิ้นรนมากกว่าใคร มากกว่าคนในประเทศเขา ฉะนั้นการที่เราได้ทำงานเต็มเวลา ทำงานเสียภาษี ร่วมกับคนประเทศเขา มันเป็นชัยชนะอันหนึ่งที่ว่าสาวไทยหลายๆคนควรจะทำ เพราะเราจะได้มาใช้ชีวิตที่เป็นปกติสุขในประเทศของเขา และต่อไปในวันข้างหน้า ถ้ามันมีเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้น ไม่ว่าถ้าผัวดีดีไปไม่เป็นไร แต่ถ้าวันหนึ่งผัวไม่ดีหรืออะไร เราไม่จำเป็นต้องอดทนไงทุกคน เพราะเราก็มีงาน เราก็มีเงินของเรา เราก็มีเงินเดือนของเรา ฉะนั้นมันไม่จำเป็นที่จะต้องไปอดทนกับตรงนี้ น้องคนนี้เขาก็ดิ้นรนต่อสู้ทั้งเรียนภาษาทั้งอะไร จนเขาได้งาน ได้งานดี ทำงานดี ก็คือก็ทำงานเสียภาษี ผัวเขาก็ทำงาน ต่างคนต่างทำงานนั่นแหละ แต่ถึงเวลาเย็นก็ดูแลซึ่งกันและกัน ก็ประมาณนี้ แต่ว่าถามว่า อุ๊ยทำงานเยอะเกินไปจนไม่มีเวลาดูแลผัวเลยเหรอ ถ้าฝรั่งที่ดีจริงๆ เขาอะจะต้อง ปล่อยเราไปมีชีวิตของเราบ้างถ้าเรายังเด็กอยู่อายุเรายังน้อย สมควรจะให้เราไปทำงาน เพราะถ้าเกิดว่าเขาเป็นอะไรไปหรืออะไรไป เราต้องอยู่ที่ประเทศนั้นได้ ไม่ใช่ว่าหักมือหักเท้าเราอยู่บ้านเฉยๆดูแลฉันนะอย่างนั้นอย่างนี้ แต่วันหนึ่งวันใดที่เขาจากไปไม่ว่าจะจากเป็นหรือจากตาย เรากลับยืนไม่ได้ นั่นคือสิ่งไม่ถูกต้อง น้องคนนี้เขาก็ทำงานก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขดีนั่นแหละถึงวันหยุดก็ไปเที่ยวกันอะไรกัน ก็คือเขาไม่ได้มีปัญหาเรื่องว่าไม่มีเวลาให้กัน เพราะว่าก็ทำงานปกติเหมือนคนประเทศเขาทั่วไป แต่ความภาคภูมิใจที่น้องเขามีคือเขาได้ทำงานเหมือนกับผู้หญิงในประเทศนั้น บางทีอะบางคนนะเขาบอกว่าเขาทำงานดีกว่าผู้หญิงในประเทศนั้นซะด้วยซ้ำได้เงินดีกว่าด้วยซ้ำแต่ ฝรั่งเนี่ยเพื่อนๆของฝรั่งเนี่ยโอ๊ยเมียเธอดีจังเลยเมียเธอขยันจังเลยเมียเธอเก่งจังเลยที่เป็นต่างชาติแล้วพอมาอยู่ต่างประเทศได้ทำงานดีๆแบบนี้อะไรก็ทุกคนก็ชื่นชมมันก็เป็นความภาคภูมิใจของน้องเขา คราวนี้ เรื่องเกิด ความสุขมันไม่ได้มีไม่มีใครหรอกที่มีความสุขตลอดชีวิตไม่มีเรื่องทุกข์เลยหรือว่าไม่มีปัญหาเลยในชีวิตคู่ แต่งงานกันมาเป็น10ปี20ปีไม่มีอะไรเลยมันก็น้อยเนาะส่วนมากมันก็จะมีด้วยกันทั้งนั้นชีวิตคู่ไม่ว่าประเทศไทยหรือว่าต่างประเทศก็เหมือนกันหมด น้องเขาบอกว่า สามี ไปติดใจเพื่อนร่วมงานที่เป็นต่างชาติ แต่ไม่ใช่ประเทศไทยเนาะเป็นสาวชาติอื่น ก็ไปติดใจกันก็คือด้วยการที่เขาทำงานร่วมกัน เขาก็มีปฏิสัมพันธ์กันอย่างอื่น ด้วยแต่นี้น้องเขามาจับได้ทีหลังเขาก็คือด้วยความที่ว่า ผัวไม่ซื่อสัตย์ แล้วก็ ผัวก็คือบอกให้เลิกก็ไม่เลิกเงี้ยคือมันคนเราปัญหาเรื่องนี้มันเกิดได้กับทุกคนเนาะอันนี้เขาห้ามผัวเขาแล้วคุยกันแล้วว่าถ้าอย่างนี้มันไม่ได้นะอย่างนั้นอย่างนี้เพราะว่าผู้หญิงคนเนี้ย เขาก็ เป็นแม่ม่ายลูกติด แต่เขาทำงานที่เดียวกับสามี เขาก็เผลอไปมีอะไรกันโดยที่ว่าน้องเขาตัวน้องแต่น้องเขาไม่ได้มีลูกด้วยนะกับฝรั่งคนเนี้ยพอน้องเขารู้น้องเขาก็บอกกับผัวเขาว่าเธอทำอย่างนี้ไม่ได้นะถ้าเกิดว่าทำอย่างนี้เราก็ต้องเลิกกันอะไรกัน ผัวก็บอกว่าถ้าเลิกกันแล้วเธอจะอยู่ยังไง ผัวยังมีความมั่นใจอยู่นะว่า จะการันตีวีซ่าให้เราอย่างนั้นอย่างนี้ถ้าเกิดว่าไม่มีเขาเราจะอยู่อย่างไร แต่น้องเขาไม่แคร์เพราะเรื่องจริงแล้วอะน้องเขามีงานประจำทำ น้องเขามีงานประจำทำน้องเขาสามารถที่จะ support ตัวเองได้เรื่องนี้ดีมากๆเขาสามารถ support ตัวเองได้สามารถเช่าห้องอยู่คนเดียวได้สามารถใช้ชีวิตอยู่คนเดียวได้โดยไม่จำเป็นต้องพึ่งผัวเขา ไอ้ผัวที่ว่าจะมากดขี่ข่มเหงที่ว่า ฉันจะมีอีกคนหนึ่งโดยที่ว่าเธอไม่มีสิทธิ์ที่จะพูดไม่มีสิทธิ์ที่จะว่าเพราะว่าฉันการันตีวีซ่าเธอเหมือนที่หลายๆเมียไทยหลายๆคนเจอเหตุการณ์เช่นนี้แล้วมานั่งเสียอกเสียใจหนูทนไม่ได้หนูจะทำอย่างไรหนูจะอยู่อย่างไร แต่น้องคนเนี้ย เขามีงานประจำทำไงเขาเลยไม่แคร์ ในเมื่อห้ามไม่ฟัง ก็เลิกกัน แต่ถามว่าเลิกกันเนี่ยฝรั่งคนเนี้ยจะต้องมาดูแล support น้องเขาไหมคือไม่ต้องค่ะเพราะน้องเขามีงานประจำทำเขามีงานประจำของเขาทำเขายืนอยู่ได้ด้วยตัวเองเหมือนผู้หญิงในประเทศนั้นเลยที่ว่า เขาทำงานตอนนี้เมื่อยืนอยู่ได้คนเดียวสามารถทำงานคนเดียวได้ใช้ชีวิตคนเดียวได้หลังจากหย่ากันแล้ว น้องเขาก็ใช้ชีวิตอยู่คนเดียวเลย คราวนี้ ฝรั่งคนเนี้ยที่ไปอยู่กับผัวเขาเนี่ยผัวเก่าเนี่ยที่ไปอยู่กับคนนั้นน่ะ กลับมาขอคืนดี เพราะว่าจริงๆแล้ว พอผู้หญิงคนนั้นที่ต่างชาติที่เขาไปอยู่ด้วยนะที่อยากยอมหย่ากับเมียเพื่อไปอยู่กับผู้หญิงคนนั้นน่ะพอหย่าปุ๊บผู้หญิงเขาก็ไม่ทำงานเพราะเขามีลูกเขาก็อยากจะมีคนมา support เขาดูแลเขา เขาก็ไม่จำเป็นต้องทำงานเยอะเขาก็อยากจะอยู่กับลูกเขาซึ่งจริงๆฝรั่งคนเนี้ยก็เลยเห็นค่าของเมียไทยว่า เราไม่น่าเลิกเลยเพราะว่าการที่เราต้องมา support ผู้หญิงคนหนึ่งโดยที่ว่า เขามีลูกของเขาแล้วเราต้องไปดูแลลูกเขาด้วยดูแล ครอบครัวเขาด้วยเพราะว่าชาติคนต่างชาติประเทศเนี้ยเขาก็ต้องดูแลครอบครัวเขาเหมือนกับคนไทยดูแลครอบครัวคนไทยแต่แต่งงานกับน้องคนไทยคนเนี้ยเขาแทบจะไม่ต้อง support อะไรเลยเพราะน้องเขาเก่ง หางานหาการทำอันนั้นอันนี้เก่งภาษาน้องเขามีการงานการเงินที่ดี กว่าฝรั่งคนนี้ด้วยซ้ำหลังจากที่อยู่ที่นั่นได้นานพอสมควรแล้วฝรั่งคนนี้ก็โอ้โฮแบบเสียดายน้องเขามากเลยอะเสียดายกลับมาง้อขอคืนดีแต่ว่าน้องเขาไม่เอา น้องเขาบอกเธอเป็นคนตัดสินใจเลือกเองฉันเสนอเธอไปแล้วว่าอย่าทำแบบนี้ ถ้าเธอทำแบบนี้ฉันจะเลิกกับเธอ นี่ฝรั่งก็ไม่ยอมเลิกไปเลือกผู้หญิงคนนั้น เพราะผู้หญิงคนนั้นน่ะเขาอยู่ด้วยทำงานที่ทำงานด้วยกันน่ะ เรื่องนี้นะอย่าไปโทษว่าเอ๊ะน้องเขาทำงานมากเกินไปไหมที่ทำให้ต้องผัวถึงไปมีอะไรกับคนอื่นจริงๆแล้วอะ ต่อให้น้องเขาไม่ทำงานอยู่บ้านเฉยๆเขาก็มีอะไรกันค่ะเพราะเขาทำงานที่เดียวกันผู้ชายอะถ้าใจมันจะให้คนอื่นถ้าใจมันอยากจะไปมีอะไรกับคนอื่นน่ะอย่าไปบอกเลยว่าเพราะเมียทำงานอ้าว มันไปเจอกันที่ทำงานแล้วมันไปมีอะไรกับเขา อย่าไปบอกว่าเมียไม่มีเวลาให้ก็เมียเขาก็มีเวลาให้เขาก็ทำงานเท่าๆกับที่ผัวเขาทำเวลาผัวเลิกงานเขาก็เลิกงานเช่นกันแต่ผัวก็ยังหาเวลาที่จะไปเอาคนอื่นอีก แต่คราวนี้พอไปอยู่จริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นอย่างที่ตัวเองคิดไง ก็เห็นว่าเมียตัวเองเมียไทยเนี่ยทำงานดีเงินเดือนดีแล้วก็ชีวิตใช้ชีวิตอย่างดีซื้อสามารถมีรถตัวเองซื้อรถตัวเองขับรถไปนู่นไปนี่คือเป็นผู้หญิงที่มีค่าคนหนึ่งเลยในสายตาฝรั่งนะในสายตาของฝรั่งเนี่ย คือฝรั่งคนนี้อยากกลับมานะง้อขอคืนดีมากๆเลยแต่น้องเขาไม่เอาแล้ว และแล้วน้องเขาก็ไปได้ กับฝรั่งคนใหม่ ที่มีฐานะเท่าเทียมกัน จากที่ว่าแต่งงานมากับฝรั่งคนนี้ที่คิดว่าฝรั่งคนนี้ดีที่สุดในชีวิตนะ เพราะว่าน้องเขาอยู่ประเทศไทยเขาก็ลำบากเขาก็บอกเนาะเขาบอกหนูคิดว่าหนูมีชีวิตดีที่สุด มาแต่งงานกับฝรั่งคนนี้มีชีวิตที่ดีที่สุด แต่บังเอิญหนูเป็นคนที่ว่า ไม่ชอบอยู่บ้านเฉยๆหนูจึงดิ้นรนไปทำงาน พอเราทำงานจริงๆได้รายได้จริงๆหนูถึงได้รู้ว่าจริงๆแล้วฝรั่งที่หนูแต่งงานมาด้วยเนี่ย เขาก็ไม่ใช่ว่าดีที่สุดในชีวิตหนู รายได้เขาก็ไม่ใช่ว่าดีไปกว่าหนู ตอนนี้หนูมีรายได้มากกว่าเขาด้วยซ้ำทุกครั้งที่เขา เจอหนูเนี่ยเขาจะมองหนูด้วยสายตาที่แบบว่า เสียอกเสียใจเสียดาย ที่เสียหนูไป เรื่องนี้เป็นเรื่องดีๆนะเอาเมียฝรั่งหลายๆคนเนี่ยเขาก็ทำงานอย่างนี้เหมือนกันฝรั่งหลายๆคนในที่ว่าเอาเรามาที่เราคิดว่าดีที่สุดบางคนก็ไม่ได้ดีหรอกพออยู่ไปนานๆมันก็จะเป็นอันนู้นอันนี้มันก็คล้ายๆกับผู้ชายไทยนั่นแหละบางคนอยู่กันไม่รอดก็ต้องหย่ากันหย่ากันถ้าอย่างน้องคนนี้ถ้าเขาไม่ได้ทำงานนะทุกคนคิดดูสิว่าถ้าน้องเขาไม่ได้ทำงานเนี่ยน้องเขาจะเป็นยังไงน้องเขาก็ต้องลำบาก กว่าจะเลิกกับฝรั่งได้เสียอกเสียใจ เพราะฝรั่งคนนี้พอไปมีคนอื่นแล้วเขาก็ไม่เลือกเราในขณะนั้นนะเขาไม่เลือกเราไงเขาก็ไม่เลือกเราเหมือนกันฉะนั้น เรื่องนี้ เป็นอุทาหรณ์ที่ดีสำหรับเมียฝรั่งหลายๆคนเลยสายฝอหลายๆคนเลยที่แต่งงานมากับฝรั่งที่คิดว่าผัวเราน่ะดีที่สุด วันหนึ่งวันใดคนที่ดีที่สุดนี้กับเรานี่แหละจะร้ายที่สุดกับเราฉะนั้นถ้าเรายืนด้วยตัวเองเราไม่ต้องแคร์กับสิ่งอะไรแล้วแต่ที่จะเกิดขึ้นกับเราเนี่ย เราก็สามารถยืนอยู่ได้ต่อให้ปัญหานั้นใหญ่หลวงขนาดไหนฉะนั้นงานและเงินถ้าเรามีเงินของตัวเอง ดีที่สุดเรามีงานของตัวเองดีที่สุดถ้าผัวเราดี เรามีงานของตัวเองมีเงินของตัวเองถ้าผัวเราดีไม่เกิดปัญหาใดๆขึ้น ก็ดีไปแต่ถ้าวันหนึ่งวันใดถ้าเกิดปัญหาขึ้นต้องเลิกต้องลากัน ตอนนี้สมัยเนี้ยนะ น้องๆที่แต่งงานมากับฝรั่งหลายๆคนที่แบบว่าพอแต่งบางคนแต่งไม่ถึงปีจะเลิกกันจะทำอย่างไรดีจะทำยังไงให้อยู่ได้อย่างนั้นอย่างนี้ปัญหานี้เกิดขึ้นเยอะมากเพราะฝรั่งสมัยนี้ไม่เหมือนสมัยก่อนสมัยก่อนแต่งแล้วก็แต่งเลยเลือกที่ว่าแต่งกันแล้วแล้วจะหย่ากันอะไรกันมันก็น้อยแต่ตอนนี้มันเป็นเรื่องปกติ ฉะนั้นฝรั่งหรือคนไทยก็จะคล้ายกัน ถ้าน้องๆคนไหนแต่งงานมากับฝรั่งพยายามยืนด้วยตัวเองให้ได้ มากที่สุด แล้ววันหนึ่งวันใดถ้ามันเกิดอะไรขึ้นเราจะได้ไม่ล้มไม่เป็นท่าเราไม่ต้องให้ฝรั่งมาดูถูกเราไม่ต้องให้ฝรั่งมา การันตีเราถ้าไม่มีเขาเราจะอยู่ไม่ได้ ฉะนั้นเขาก็จะถือ ไม้เหนือกว่าเราฉะนั้นถ้าเขาถือไม้เหนือกว่าเราเขาก็จะข่มเหงเราได้แต่ถ้าเกิดเรามีงานมีการทำอ่ะเขาก็ข่มเหงเราไม่ได้ดูอย่างน้องคนเนี้ยทุกวันเนี้ยฝรั่งเนี่ยเสียดายมากๆแต่น้องเขาก็มีชีวิตที่ดีขึ้นไปแล้วโอ้มีงานมีการที่ดีแล้วก็ได้สามีที่ดีกว่าคนเก่าหลายเท่านักเพราะเขามีค่า ให้ค่ากับตัวเองในการทำงานการหาเงินด้วยตัวเองโดยที่ไม่แคร์ว่า อะไรจะเกิดขึ้นกับเขาเขาต้องเดินไปข้างหน้าด้วยตัวเขาเองอันนี้เขาเก่งค่ะ